จักรของพระองค์ไม่มีใครต้านทานได้ ภิกขุทั้งหลาย จักรพรรดิราชที่ประกอบไปด้วยองค์5ประการ ย่อมอาจหมุนจักรโดยธรรมให้เป็นไปได้ และจักรนั้นเป็นจักรที่มนุษย์ไรๆผู้เป็นข้าศึกไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ องค์5ประการคืออะไรบ้างเล่า องค์5ประการคือ จักรพรรดิราชนั้นเป็นคนผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักประมาณที่พอเหมาะ รู้จักกาละ รู้จักบริษัท ภิกขุทั้งหลาย จักรพรรดิที่ประกอบด้วยองค์5เหล่านี้แล ที่สามารถหมุนจักรโดยธรรมให้เป็นไปได้ และเป็นจักรที่ใครๆผู้เป็นข้าศึกไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองก็เป็นฉันนั้น ตถาคตประกอบด้วยธรรม5ประการแล้ว ย่อมหมุนธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งไปกว่า ให้เป็นไปได้โดยธรรม และจักรนั้นเป็นจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ ธรรม5ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง ย่อมเป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักประมาณที่พอเหมาะ รู้จักกาละ รู้จักบริษัท ตถาคตประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล จึงหมุนธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่า ให้เป็นไปได้โดยธรรม และจักรนั้นเป็นจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่สามารถต้านทานให้หมุนกลับได้ ดังนี้